ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันนะฮะสวนนงนุชครับ เช้าวัน พุธที่ หก ธันวาคมหกหกนะฮะสวนนงนุชพัทยาตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะฮะ สวยงามมากครับ เงินนี่มัน บันดาลได้ทุกอย่างจริงๆ หนู หนูถ่ายให้ลุงหน่อยลูก ถ่ายรูปให้ลุงหน่อย
ได้เลยครับ
อย่างนี้เป็นวิดีโอแล้วนะนี่ลุงถ่ายเป็นวิดีโอแล้ว
ครับ
นี่ หนูกดอย่างนี้มันจะเป็นรูปถ่ายนี่กดอย่างนี้เป็นรูป
อ๋อได้ครับ
เอาเอามุมสวยๆนะลูกนะ
ได้เลยครับ
โอเคนี่มานี่ถ่ายด้วย
เออคุณหรือไม่คุณ
เอาเต็มตัวนะลูก
ได้เลยครับ เอาละครับสามสี่ สามสี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอารูปเดียวรูปเดียว
อ๋อรูปเดียวได้ครับ คุณนะ เอานะครับสามสี่
หมดหมวกด้วยดิหัวล้านด้วย
ได้ครับ สามสี่ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาจากโรงเรียนไหนเนี่ย
ครับ โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชครับ มาจากนครครับ
จากนครเลยเหรอ
ครับ
โหมาไกลได้ตังมาเท่าไหร่ลูก
เอ่อก็น้อยน้อยน้อยมากครับ
เท่าไหร่
เอ่อ แค่ประมาณหนึ่งสองหนึ่งถึงสองพัน
โอ้ หนึ่งถึงสองพันน้อย ไม่น้อยหรอกลูกเยอะแล้วกี่วันนี่
นะมาอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้ยไม่เยอะหรอกเยอะแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ เด็กหน่อยไทยนี่ฉลาดด้วยครับเด็กหน่อยไทย ฉลาดหูคว่ำ สวยงามครับ สวนนงนุชสวยงาม อืม เอาละ ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวลงไปกินข้าว แค่อ่า ทางเดินลอยฟ้านี่ก็บดหลายล้านแล้วเลยครับ ทางเดินลอยฟ้านี่ก็บ่ธรรมดาล่ะ ก็มีลูกหลานนะฮะ เด็กน้อยนักเรียนจากนครศรีธรรมราชมาเที่ยวเนาะ อาทิตย์หนึ่งว่าซั่น ได้เงินมา สองพัน เธอยังว่าน้อยอยู่เลย <laughs> หลายเลยเด้นะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคครับผม กินข้าวกันครับ เดี๋ยวคูปองมา คูปองเท่าใดวะ จักบาทบุล่ะ หลงล่ะ นี่ครับผม